จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอน ชาแนล เนาะจ้ะก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมให้คือเก่าเนาะจ้ะ ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางฮานอยวันที่ สิบห้า เนาะเราก็มาเบิ่งผลฮานอยวันที่ สิบสี่ ก่อนเนาะจ้ะว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะจากผลที่ออกมาเนาะจ้ะ ของเราเข้ามื้อนี้เข้าสองนอยเนาะจ้ะเข้าทั้งปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะจ๊ะ จ้ะเราก็มาเบิ่งสำหรับตัว ตัวแรกที่เราเข้าก่อนนะจ๊ะปกติเราเข้า ฟันวิ่งรูดเลยนะจ๊ะ เข้าบนนะจ๊ะ วิ่งรูดหาเนาะจ้ะจ้ะแต่เราเข้าอีกตัวหนึ่งคือล่างนะจ๊ะคือเราเข้าตัวเน้นไปเลยเนาะจ้ะตัวเจาะตรงๆเนาะจ้ะคือสองสี่เนาะ จ้ะ แล้วอีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะเราเข้า วี ไอ พี เนาะจ้ะเราเข้าตัว ฟันวิ่งเนาะจ้ะ จ้ะเป็นไดแน่เนาะจ้ะ ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ ได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่น้อจ้ะมื้อนี้ให้เข้าตรงๆเลยสองสี่นะจ้ะบ่ได้กลับบ่ได้หยัง จ้ะ ต่อไปเราก็ไปเบิ่งแนวทางเลขธูปเนาะจ้ะของวันที่ สิบห้ากันเลยเนาะจ้ะ จ้ะอันนี้คือคือแนวทาง ฮานอยเลขธูปเนาะจ้ะของวันที่สิบห้ากรกฎาคมเนาะจ้ะ เรามาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะว่าจุดได้ตัวใดเนาะจ้ะ จุดใดก็คือ สามเจ็ดหนึ่งจ้ะสำหรับตัวแยกเนาะจ้ะที่แยกเลขออกมาให้ก็คือ สองตัวเนาะ สามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามจ้ะ สามารถเบิ่งตัวกันเนาะจ้ะแยกเลขออกมาให้ตัวกันเนาะจ้ะก็คือสองแปด เจ็ดแปด สามแปดจ้ะ สำหรับตัวฟันนะจ๊ะ ฟันสามวิ่งลูดจ้ะวิ่งลูดให้สามกับเจ็ดเนาะ เฮากลับมาเบิ่งตัวเต็งเลยเนาะจ้ะเต็งสองตัวเต็งสามตัวเนาะจ้ะ สำหรับตัวเต็งสองตัวก่อนเลยเนาะเฮาให้สามเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งจ้ะแล้วก็หนึ่งสามจ้ะ ตัวเต็งสามตัวเนาะจ้ะ สามเจ็ดหนึ่ง สามสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปดจ้ะ เฮากลับมาเบิ่งตัวเน้นกันเลยเนาะ เน้นก็คือสามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามจ้ะ สำหรับตัวรองนะจ๊ะ ตัวรองเฮาให้สองแปด เจ็ดแปด แล้วก็สามแปดจ้ะ ตัวเน้นนี่เด้อจ้ะเน้นตัวเจาะเฮานี่เนาะสามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามจ้ะตัวนี้เฮาไปกลับนำเนาะจ้ะให้เล่นไปกลับนำเนาะเป็นแนวทางไปกลับนำ จ้ะแต่ ที่จะเน้นย้ำเนาะจ้ะก็คือตัวที่เขาง่ายเนาะจ้ะก็คือจะเป็น ฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะตัวนี้จะเขาง่ายกว่าตัวเจาะนะจ้ะตัวเจาะแต่ละมือก็จะยากแน่นะจ้ะ จะเป็นไดแน่เนาะจ้ะ ผู้ที่รับชมคลิปน้องซอล ชาแนลนะจ๊ะมื้อนี้เลขธูป เป็นตัวที่มักที่ชอบบ่น้อจ้ะ เอาไปเป็น ทางเลือกอีกทางหนึ่งได้นะจ๊ะเอาพิจารณาเนาะจ้ะ ตัวมักตัวชอบว่าเฮาจะหนักเบาตัวใดเนาะจ้ะเอาไปเป็นแนวทางได้จ้ะ จ้ะท้ายนี้นะจ๊ะคลิปน้องซอล ชาแนลเนาะจ้ะก็ขอขอบคุณผู้ที่ ติดตามนะจ๊ะ รับชมนะจ๊ะช่องน้องซอล ชาแนลเนาะกะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ เฮากะ พบกันใหม่เนาะจ้ะในคลิปต่อไปเนาะจ้ะคลิปนี้กะสวัสดีจ้าขอบคุณจ้า